ล้วงลับดารามาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้หมูยองมีเรื่องลับๆฮาๆมาฝากกันเช่นเคยครับ คราวนี้เราได้ตัวนางเอกสาวสวยแห่งวงการมาช่วยเมาให้เราได้ฟังกัน ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ สาว Yaya Urassaya นั่นเอง เห็นว่ารอบนี้เนี่ยมีเรื่องลับๆฮาๆของหนุ่มณเดชน์มาฝาก รับรองฟินแน่นอน แถมพ่วงท้ายกับความลับของหนุ่มหมากจะเป็นเรื่องอะไรนั้นตามไปชมกันเลยครับ กับช่วงล้วงลับดารา
สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกับหมูหยองอีกครั้งนะครับในช่วงล้วงลับดารารอบนี้เนี่ยเราจะเป็นข่าวแก้แค้นของสาวญาญ่านะครับไปเจอกับเธอเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
ญาญ่าบอกก่อนเลยว่ามีคนแอบเผาเรามานะครับพี่ณเดชน์กับพี่หมากสองคนเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยชอบเล่นมุกแป๊กตลอด
ไม่จริงค่ะ หนูขอขัดเลยค่ะว่าไม่จริงเพราะว่าหนูพูดมุกนี้ออกมาหนูขำตลอดเลยค่ะ
ยังไงครับ มุกไหนครับ เอางี้เราให้แก้แค้นคืนอยากจะเผาอะไรพี่ณเดชน์ก่อน
อ๋อ มีมุกอันนึงที่หนูชอบแซวเขาแต่ว่าหนูว่าตลกนะคะ
ครับ
หลายๆคนก็คิดว่าตลกก็คือตอนนี้เขาผอมมากใช่ไหมคะหน้าเขาก็เล็กมาก
อืม หอมมาก
หน้าเขาเลยเหลือสองนิ้ว
ครับผม <laughs> เหลือสองนิ้ว
เหลือสองนิ้วทุกคนก็เลยเรียกเขาว่าแพะ เพราะว่าหน้ายาวเหมือนแพะ
พี่ อ๋อ
<laughs>
อย่างนี้นี่เอง
ใช่
อ่าแล้วส่วนพี่หมากอะครับพี่หมาก
เอาไงดีอ่ะ ตอนนี้หนูถ่ายละครกับพี่หมากอยู่ค่ะ
ครับ พี่หมากมีอะไรชอบแกล้งอะไรเราบ้างหรือเปล่าเวลาอยู่ในกอง
ไม่ไม่ไม่พี่หมากน่ารักมากเลยค่ะ แต่พี่หมากชอบเลอ
อืม ครับ <laughs> แล้วชอบเลย
พี่หมากเป็นคนที่ผายลมได้เก่ง
เรียกว่าสามารถที่จะแสดงลมปราณออกมาให้เราได้เห็น
ใช่แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนธรรมชาตินะคะคือ
ครับ
เขาแบบว่าไม่ได้อายเขินอะไรเลยค่ะ
คือเรียกว่าปล่อยออกมาเป็นธรรมชาติ
ใช่ปล่อยออกมาเป็นธรรมชาติ
<laughs> แล้วเราเคยถามไหมว่าพี่หมากสามารถเรียกลมได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ แต่ว่าเจอครั้งหน้าหนูถามให้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณญาญ่ามาก ๆ นะครับ ที่มาช่วยล้วงความลับให้เราได้ฟังกันไว้คราวหน้าถ้าได้เจอตัวอีกเนี่ย เดี๋ยวต้องอัปเดตกันอีกแน่นอน ส่วนตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาอีกแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับช่วงล้วงลับดารา